สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ คุณกำลังอยู่กับ Let's Go Out ออกไปข้างนอกกัน วันนี้นะคะจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับรุ่นพี่ของเราคนหนึ่งค่ะ ซึ่งจะพาทุกคนมุ่งตรงไปที่บ้านเจียระไนโฮมสเตย์ค่ะ เป็นโฮมสเตย์ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ ซึ่งอยู่ห่างจากตัวเมืองอยุธยาประมาณ เจ็ดถึงแปด กิโลเองค่ะ แล้วก็บรรยากาศแสนสบายค่ะ ชิลๆ ลมเย็นๆ ถ้าอยากรู้นะคะว่าดีแค่ไหน แล้วก็จะดีเหมือนที่เราบอกไหมนะคะ ก็ตามกันมาได้เลยค่ะ Let's go ถึงแล้วค่ะ บ้านเจียระไนโฮมสเตย์ค่ะ บ้านเจียระไนโฮมสเตย์นะคะ เป็นชื่อของคุณแม่ค่ะ ที่นี่ก็เลยอบอวลไปด้วยความอบอุ่นค่ะ แต่มีความเรียบง่าย ถ้าคุณได้มาสัมผัสสักครั้งหนึ่ง คุณก็จะตกหลุมรักที่นี่ค่ะเจอตัวแล้วค่ะ ผู้หญิงคนนี้แหละค่ะ ที่จะพาทุกคนมาทำความรู้จักพี่จิ๋งค่ะ ผู้หญิงที่รักในการอยู่ในป่า รักต้นไม้มากกว่าสิ่งใด ที่นี่นะคะจึงเต็มไปด้วยความรัก แล้วก็เต็มไปด้วยต้นไม้ค่ะ ที่สร้างมาจากสองมือของพี่จิ๋งเองทุกต้นเลยค่ะพี่จิ๋งเคยเป็นพยาบาลมาหลายสิบปีค่ะ แล้วก็เลือกที่จะลาออกค่ะ เลือกทางเดินที่มีความสุขในชีวิตมากกว่า แล้วก็หยุดอาชีพพยาบาลมามากกว่า เจ็ด ปีแล้วค่ะ แล้วก็พี่จิ๋งก็เริ่มมาทำโฮมสเตย์ได้ประมาณ สองถึงสาม ปีค่ะ พี่จิ๋งพูดเสมอว่าเราอะเปรียบเหมือนเป็นแรงบันดาลใจค่ะ ในการทำโฮมสเตย์ที่นี่ แต่จริงๆแล้วเราว่าพี่จิ๋งก็คือเพื่อนต่างวัยของเราในวัย หกสิบสาม ที่มีพลังล้นเหลือค่ะ แล้วก็ยังส่งต่อพลังงานมาให้เราอีกด้วย ค่ะแล้วจ้ะ วันนี้เราได้คุยกันหลายเรื่องค่ะ เพราะว่าไม่ได้เจอกันมานาน แต่มิตรภาพไม่เคยจางหายไปเลยค่ะ เหมือนพี่จิ๋งแค่เกิดก่อนเรา แล้วก็หยุดรอเราเกือบ ยี่สิบ ปี เพื่อให้เราได้มาเป็นเพื่อนต่างวัยกันในวันนี้ค่ะ
ส่วนของเรา แล้วมันมาวันที่หนึ่งพี่ก็หันไปเจอกรวดขว้าง ไปไปรั้วถนน รุ่งเช้าสองทำอะไรอยู่เข้ามาในครัวโผล่มาแล้วขว้าง วันที่สามจะขว้างมันวิ่งหนีทัน แล้วพี่ก็มาทำพี่ปกติพอมาตรงนี้มันมานอนอยู่เนี่ย
เหมือนมันอยากอยู่เลย
มันมันเหมือนเป็นที่เดินที่คอมันโดนฟัดมันโดนมาบุกผู้ฟัด
บ้านนี้ชิล
ชื่อปักหลัก ต้อมเขาขอตั้งชื่อชื่อปักหลัก นกกระเต็นปักหลัก ถึงไอ้ตัวเนี้ย วันที่สามพี่มาถึงมันนอนแล้วหลับแล้วก็บอกอยู่นี่เองไอ้ตัวนี้แล้วนมมันคัดอยู่อ่ะ เท่านั้นนะใจแวบเลยอ่ะ
เราไปตีมา
มันคงหาอาหารไปให้ลูกกินนมใจเอาลองเอาน้ำมาให้น้ำมันก็กินกินกินเกือบหมดถ้วยเลยนะถ้วยเล็กๆเนี่ยนะ
แปลว่ามันมันไม่ค่อยได้กินอ่ะนี่
ก็ใช่ไงเสร็จแล้วมันหายไปไหนไม่รู้ช่วงกลางวันเนี่ย เช้ามาอีก แต่นี่มาแล้วก็อยู่ทั้งวัน หายไปแป๊บๆมาใหม่
เย็นแล้วค่ะ ตอนนี้ได้เวลากลับบ้านแล้ว วันนี้ก็เลยอยากขอบคุณพี่จิ๋งค่ะ สำหรับอาหารมื้อเที่ยง เต็นท์ ถุงนอน แล้วก็มะม่วงจากต้นในสวนนะคะ แล้วก็ภาพปกคลิปสวยๆค่ะ ที่อุตส่าห์ถ่ายแล้วก็ส่งมาให้ แล้วก็คำแนะนำต่างๆที่เรารับรู้ได้ถึงความห่วงใยเสมอ จริงๆวันนี้นะคะเป็นทริปสั้นๆค่ะ ในหนึ่งวันที่มันก็แค่การแวะเวียนมาเจอกันของคนสองคน มานั่งพูดคุยกัน มานั่งปรับทุกข์กัน มานั่งถามถึงสารทุกข์สุขดิบของกันและกัน แล้วพบกันใหม่นะคะ ใน อี พี ต่อไป Let's go out ออกไปข้างนอกกันค่ะ